สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุพัทยาคาวคูเวียง ชื่อเล่นชื่อหนูรัตน์
หนูรัตเป็นคนที่ทำงานเต็มที่มากแม่ไม่เคยเห็นเด็กที่ทำงานเต็มที่อย่างนี้มาแบบนานมากแล้วอ่ะหนูรัตมีพลังนะคะ แล้วก็มีการทำงานที่แบบมีความตั้งใจสูงมาก คือหูหนูรัตจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ใส่เครื่องฟังอ่ะแล้วก็บางครั้งหนูรัตก็จะไม่ได้ยินว่าบอกว่าอะไรเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามอ่านปาก คือสิ่งที่เราเห็นความตั้งใจของเด็กคนนี้นะคะ แล้วก็ความขยัน ไม่มีบ่นไม่มีการงองแงทำเต็มที่บอกให้เต้นก็เต้นสู้ตายเลย คือสิ่งที่เราเห็นเด็กคนนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เลยแบบพูดฝันอะไรไหมหนูรัตอยากทำอะไร แล้วก็หนูรัตก็บอกแม่ว่าความฝันของหนูรัตคือ
ซื้อที่ดิน
ซื้อที่ดินใช่ไหมคะอยากมีบ้าน
คนเราเรียกเกิดไม่ได้แต่เรียกที่จะทำดีได้ เราเป็นที่การมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
และทุกวันนี้ทุกคนก็ยอมรับนะว่าหนูรัตสวยขึ้นนะคะ ผิวดีขึ้นนะคะลูกอันนี้คือแม่เนี่ยอยากสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมทำให้ฝันของหนูรัตเนี่ยเขาเป็นจริงได้เร็วที่สุดนะคะ ทุกคนไม่เลือกงานไม่ยากจนช่วยสนับสนุนกันนะคะให้หนูรัตได้สร้างบ้านนะคะ ได้มีบ้านมีที่ดินสร้างบ้านนะคะ ฝันของหนูรัตจะได้เป็นจริงเร็วนะคะ เราช่วยกันสังคมเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เห็นแบรนด์แม่นะคะอูม่านะคะ ให้หนูรัตรีวิวหลายสินค้ามากหลายชิ้นมากค่ะจนทุกวันนี้คือเกือบจะครบทุกอย่าง
ใช้ดีมากเลยค่ะใช้แล้วผิวสวยแล้วก็งานจะได้ดีๆตั้งๆเลยค่ะ
นั่นแหละก็คือเหตุผลนะคะ ว่าทำไมอูม่าถึงได้จ้างงานหนูรัตเฮเลนของเรานะคะ สาวบ้านยางเยอะมากหลายชิ้นแล้วนะคะน่าภูมิใจนะสาวบ้านยางคนนี้นะคะ เก่งจริง ๆ เก่งมากๆนะคะแล้วเป็นเด็กที่กตัญญูมากๆนะคะ แล้วก็ใจเกินร้อยบอกเลยว่าใครทำงานกับหนูรัตนะคะ จะต้องรู้สึกเอ็นดูนะคะ ในความน่ารักของหนูรัตนะคะลูกและทุกคนอยากจ้างงานจ้างได้เลยค่ะ บอกเลยเต็มที่หนูรัตเต็มที่อยู่แล้ว
หนูรัฐทำงานให้เต็มที่เลยตั้งนานหนูรัฐเยอะๆหน่อยค่ะจะได้จิตที่ดินใดๆหน่อยค่ะนานคู่ก็ได้หรือนานเร็วๆนานไรก็ได้ค่ะ